ฤกษ์ออกรถ เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันอาทิตย์ที่ สี่ เวลาสตาร์ทรถ เก้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที จันทร์ที่ สิบสอง สิบเก้า และ ยี่สิบหก เวลาสตาร์ทรถ แปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที พฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบเก้า เวลาสตาร์ทรถ แปดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ศุกร์ที่ สอง และ เก้า เวลาสตาร์ทรถ สิบสองนาฬิกาสิบเก้านาที ศุกร์ที่ ยี่สิบสาม และ สามสิบ เวลาสตาร์ทรถ สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเก้านาที แล้วพบกันใหม่ ฤกษ์วันออกรถ เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สวัสดีค่ะ